ขี่มอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพไปแม่ฮ่องสอนคนเดียว ระยะทาง 2,000 กิโลเมตร พิชิต 4,088 โค้ง กับเหนือสุดของประเทศสักครั้งในชีวิตครับ ใครพร้อมตูดด้านแบบผมก็จัดไปครับ ผมออกเดินทางจากกรุงเทพประมาณเที่ยงคืนกว่าครับ ขับไปได้ 10 โล โอ้โห หิวกาแฟ นั่งคิดพินิจว่า เอ๊ะ จะไปจริงเหรอวะ
กาแฟแก้วแรกยังอยู่กาญจนาภิเษกอยู่เลย
ไปกันแบบรัวๆเร็วๆนะ เพราะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว อยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทและไปหยุดที่นครสวรรค์และฉันก็เช้าที่กำแพงเพชรแล้วก็ฝนตกด้วยโอ้โหหนาวสู้แวะกินขนมปังครับแล้วไปกันต่อกำแพงเพชรครับเป็นเมืองที่ผมไม่เคยมาก่อน นี่เป็นครั้งแรกแล้วโอ้โห ตื่นเต้นมาก ผมนี่เดินดูสถาปัตยกรรมนี่เป็นโอ้โหประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้นะเพราะผมชอบอะไรแบบวัตถุโบราณอะไรพวกนี้โอ้โหแบบมันสุดยอดมากอะทริปนี้ผมเลือกไปทางถนน 105 ครับผมก็ขึ้นแม่สอดไปยาวๆเลยจำได้เลยว่าลงแม่สอดจอดอ้วกไปทีหนึ่งโอ้โห รู้เรื่องข้าวต้มเครื่อง on the rock mountain ลงแม่สอดมาเข้าถนน 105 ครับ ถนนในตำนานที่ชาว biker อยากจะสัมผัสสักครั้งในชีวิต และผมก็จัดมันไปเลยครับสำหรับวันแรกครับ ผมสุดที่น้ำตกทีมอโบ น้ำตกที่โอ้โห คนมีบุญเท่านั้นครับที่จะได้เห็นน้ำและใช่ครับ ผมนี่แหละที่มีบุญและได้เห็นน้ำของน้ำตกทีมอโบโอ้โห สวยจ้าจัดไปครับ 610 โลวันแรกโอ้โหดากแทบแหกวันแรกไม่ได้จองที่พักไปเลยครับกะว่าจะไปนอนที่ตัวเมืองแม่ฮ่องสอน แต่ประสบการณ์นี้สอนให้ผมรู้ว่ากูไม่สามารถขับต่อเดียวไปถึงแม่ฮ่องสอนได้โอ้โหเกือบตาย เช้านี้ตื่นมาไม่เจอผีครับหลับๆตื่นๆแต่ก็ไม่เจอนะอาฮะไปกันต่อครับ เมื่อคืนผมนอนแถวๆท่าเรือขุนพะวอ และผมก็วนจนมาเจอกันอีกแล้วนะน้ำตกทีมอโบอันแสนสวยงามและมีน้ำให้ใครๆได้อิจฉา ไปกันต่อครับผ่านทีมอโบครับผ่านดอยทุเล ดอยที่ผมจะต้องมาพิชิตให้ได้ในอนาคตครับ ไปกันต่อตอนนี้7 โมงเช้าโอ้โหหมอกหนามากๆ คนเมืองกรุงยันต้องจนปั่นรถถีบอย่างเราโอ้โห แบบเจอทะเลหมอกแบบนี้แล้วแบบโอ้โห ฟินเวอร์ไม่ไหว ถัดจากทะเลหมอกมาก็จะเป็นแบบภูเขาสลับซับซ้อนเหมือนกับเป็นภูเขาขั้นบันไดแบบสวยมากๆครับ ประทับใจสุดๆ นี่มีอีกทีมาโบหนึ่งด้วยโอ้โหเยี่ยมเลย และใช่ครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอน และยังสอนให้ผมรู้ว่ายังขับอีกตั้ง1 วันกว่าจะถึงตัวจังหวัดโอ้ my god และนี่คือรอยยิ้มของคนที่คิดว่าถึงแม่ฮ่องสอนแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าอีก 200 โลกว่าจะถึงตัวเมือง ผมทิ้งอุทยานแห่งชาติตากสินมหาราชอุทยานแม่ยิมแม่เมยไว้นะครับ เพราะผมคิดว่าผมจะต้องกลับมาแก้มือในอนาคต แต่อุทยานแห่งชาติแม่เงานี้ในอนาคตผมคงไม่ได้มาแล้ว เพราะมันค่อนข้างใช้เวลามากแล้วก็ไกลมากเลย ผมคงไม่สามารถที่จะขับมอเตอร์ไซค์มาได้อีกแล้ว เกิดมาขนาดนี้ก็น่าจะรู้ครับก็คือไปประทับตานั่นเองเย่เย่เย่หลังจากปั๊มตาเรียบร้อยก็ออกไปดูจุดชมวิวแม่น้ำสองสีอำเภอแม่เงาจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับโอ้โหสวยมากจิบกาแฟไปดูแม่น้ำไปแล้วไปกันต่อครับ
โหผมไม่เคยมาแม่ฮ่องสอนมาก่อนนะ อันนี้ครั้งแรกที่ผมมาเลย <laughs> เป็นครั้งแรกแล้วเป็นครั้งสุดท้ายด้วยที่กูจะขี่มอเตอร์ไซค์มาโหเหนื่อยสัตว์แต่ว่าโหดูวิวดิ สุดยอดอ่ะ
หลังจากเพลิดเพลินอยู่ที่แม่น้ำสองสีมาตั้งนานก็ผมก็ซัดมาอีก2ชั่วโมงกว่าๆกว่าจะถึงแม่สะเรียงมี2คำที่จะบอกนะครับคือโคตรร้อนแล้วก็แวะที่อุทยานแห่งชาติแม่สะเรียงแล้วก็ประทับตาเรียบร้อยเพราะว่ากูจะไม่มาอีกแล้วเมื่อกี้โคตรร้อนแล้วตอนนี้อ้าวฝนตกซะงั้นแต่อยากกันนั้นเลยก็ซัดมายาวๆจนถึงโค้ง721อำเภอแม่ลาน้อยแล้วครับโอ้โหแบบสุดๆมากตอนนี้อุณหภูมิน่าจะมา42องศาและกูท่องกับตัวเองไว้ว่ากูจะไม่ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวอีกแล้วโอ้โหปวดตูดจ้าด <laughs> หลังจากเพลิดเพลินอยู่ที่แม่ลาน้อยสักพักหนึ่งครับก็ซัดมายาวๆ80โลเจอพวกน้ำป่าเจอพวกถนนขาดแบบนี้โอ้โหแบบ
4 โมงแล้วนะครับ กูนี่ร้องขอชีวิตแล้วเนี่ย
ออกจากท่าสองยางมา7โมงเช้าครับตอนนี้4โมงเย็นเพิ่งเข้าใจคำว่าขี่มอเตอร์ไซค์จนร้องขอชีวิตก็วันนี้แหละครับผมก็พักจิกสติกเกอร์ใครก็ไม่รู้แปะไว้เก็บมาสัก2แผ่นนะแล้วไปกันต่อครับคือแบบตอนนี้ผมไม่เอาอะไรแล้วครับหมวกผมไม่ใส่เลยผมไม่เอาอะไรแล้วคือเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวที่แบบทรมานขั้นสุดอะผมท่องกับตัวเองว่าผมจะไม่เอาอีกแล้วทริปหน้าผมขอนั่งรถตู้ไม่ก็เครื่องบินแล้วกันนะไม่ไหวว่ะหลังจากผมพึมพำอยู่นานครับผมก็ถึงแล้วครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับทุกคนผมขอบอกอย่างหนึ่งเลยนะคือสาวแม่ฮ่องสอนนี่ขาวจั๊วะแล้วก็เป็นเมืองที่แบบโคตรสวยดูสนามกีฬาล้อมรอบด้วยภูเขาโอ้โหผมนี่ยอมเลยสวยมากและด้วยความที่มาคนเดียวนะครับก็เลยพักที่พักแบบเกสต์เฮาส์ง่ายๆครับ350 บาท
และถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 วิว ผมจะเล่าเรื่องหลอนๆของที่พักนี้ให้ฟังครับทุกคน ช่วยกันแชร์ให้ผมหน่อยนะครับว่าสิ่งที่ผมเจอนั้นมันคืออะไรครับเพื่อนๆ
เลย อันนี้เป็นแม่น้ำวัด ตรงนี้ภูเขาโอ้โหสุดยอด
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP 2 นะครับพอพากไปตัดไปโอ้โหน้ำลายแห้งหมดเลย5นาทีแล้วที่ผมมาไล่ตัดเพราะว่าผมจะไปเดินป่าอีกทริปหนึ่งนะครับผมก็เลยจะต้องเคลียร์เมมของผมออกให้หมดแล้วมันมีฟุตหลายฟุตที่ผมไม่ได้ใช้นะผมก็เลยจะเอามาใส่ในคลิปรวมทริปนี้ให้ผมให้หมดเลยครับขอบคุณทุกคนที่ดูและติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ